ส่องสิบไฮไลท์น่าสนใจจากตัวอย่าง The White Lotus ซีซั่น สาม หลังจากที่แฟนๆ รอคอยกันมาอย่างยาวนานในที่สุด Max ก็ได้ปล่อยตัวอย่างแรกของซีซั่น สาม จากซีรีส์ยอดฮิต The White Lotus ซึ่งครั้งนี้เดินทางมาถ่ายทำที่ประเทศไทย โดยมีดาราชาวไทยชื่อดังอย่างลลิษา ลิซ่า มโนบาลร่วมแสดงด้วยตัวอย่างเผยให้เห็นบรรยากาศตระการตาของเกาะสมุย ซีรีส์มีกำหนดฉายวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า บนแพลตฟอร์ม Max และคาดว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวไทย โดย สิบ ไฮไลท์น่าสนใจจากตัวอย่าง The White Lotus ซีซั่น สาม ที่ดังนี้ หนึ่ง สถานที่ถ่ายทำสุดหรูที่เกาะสมุย โรงแรมโฟร์ซีซั่นเกาะสมุยเป็นฉากสำคัญที่เต็มไปด้วยวิลล่าส่วนตัวบนเนินเขาและวิวทะเลสวยงามฉากเหล่านี้สร้างบรรยากาศหรูหราและชวนหลงใหลซึ่งอาจทำให้เกาะสมุยกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องการมาเยือน สอง การกลับมาของเบลินดา จากซีซั่น หนึ่ง นาตาชารอตเวลกลับมารับบทเบนดาโดยเธอมาทำงานที่รีสอร์ทใหม่ในประเทศไทยแต่บทบาทของเธอในครั้งนี้เต็มไปด้วยความลึกลับและอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับปมดราม่าใหญ่ สาม ทีมการทำสมาธิและการบำบัดสุขภาพ ตัวละครหลายตัวดูเหมือนจะมองหาความสงบและการเยียวยาจิตใจแต่ซีรีส์ก็ยังคงความตนร้ายเมื่อบางตัวละครไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเช่นฉากที่วอลตันก๊อกกินพูดติดตลกเกี่ยวกับการกินอาหารสุขภาพ สี่ การแสดงวัฒนธรรมไทยที่น่าตื่นตา ฉากเทศกาลสงกรานต์การโชว์ไฟและการจุดพลุสะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยอย่างโดดเด่นรวมถึงฉากที่ตัวละครสวมชุดไทยและมีการเฉลิมฉลองในรีสอร์ท ห้า บทบาทสุดเซอร์ไพรส์ของลิซ่าในชุดไทย การปรากฏตัวของลิซ่าและลิสาในชุดไทยประยุกต์สร้างความฮือฮาโดยตัวอย่างบอกใบ้ว่าบทของเธออาจมีความซับซ้อนและเต็มไปด้วยปริศนาการแสดงของเธอในครั้งนี้เป็นการแสดงเต็มตัวครั้งแรกที่คาดว่าจะเป็นที่จดจำ หก การสำรวจความหลากหลายทางเพศและความสัมพันธ์ ประเด็น แอล จี บี ที คิว ยังคงถูกสำรวจในซีซั่นนี้พร้อมฉากที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่หลากหลายและเต็มไปด้วยอารมณ์ เจ็ด ความตนร้ายและเหตุการณ์โจรกรรม ตัวอย่างเผยให้เห็นฉากโจรกรรมสุดตื่นเต้นและความตนร้ายในแบบของซีรีส์เช่นฉากตัวละครรอดจากเหตุการณ์น่ากลัวแต่กลับมองว่าอย่างน้อยก็ได้ห้องพักฟรี แปด บทบาทของสุทธิชัยหยุ่นในฐานะพระไทย อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์คือการปรากฏตัวของสุทธิชัยหยุ่นที่รับบทเป็นพระซึ่งมีฉากที่ตัวละครต่างชวนพระสนทนาถึงชีวิตการตัดสินใจและธรรมะ เก้า เพลงประกอบไทยอย่างเพลงคาราบาว ตัวอย่างมีเพลงคาราบาวประกอบฉากซึ่งช่วยเพิ่มบรรยากาศแบบไทยและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั่วโลก สิบ ความเชื่อมโยงกับซีซั่นก่อนหน้า มีการกล่าวถึงเหตุการณ์และตัวละครจากซีซั่นสองทำให้ซีซั่นนี้ดูเหมือนจะเป็นการผูกเรื่องราวในซีรีส์เข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้ง วันฉายและความคาดหวัง The White Lotus ซีซั่น สาม มีกำหนดฉายวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า บนแพลตฟอร์ม Max โดยคาดหวังว่าจะสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งพร้อมทั้งกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก